ขณะนี้ก็เป็นเวลา 4:30 แล้วนะครับคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับ จากสมุทรปราการมุ่งหน้าไปยังที่สถานที่แรกของเราคือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าการเดินทางเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดชำระเงินกับจุดด่านทางเข้านะครับ ปีนี้ร้อนกว่าปีที่แล้วนะครับ ขนาดเรามาเวลาตรงกันนะครับ ปีนี้เหมือนสถานการณ์จะแย่กว่าปีที่แล้วนะครับ อะไรนะครับ ไม่เอาครับ เอาแค่ส้มตำกับไก่อย่างเดียว <laughs> นี่ครับดู มองเข้าไปด้านบนนี่ยังขาวหมดเลยนะครับ ปีที่แล้วมาคือมันเหมือนจะมีฝนตกเลยนะครับ ปีนี้ไม่ไหว ร้อนมาก เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับ ว่าน้ำจะมีประมาณไหนนะครับ มองภูเขาไปนี่แทบไม่เห็นอะไรนะครับ นี่เรามาแวะสั่งส้มตำที่ร้านส้มตำเนี่ยนะครับ กับไก่ย่างเอาไปกินด้านใน มาก็เที่ยงพอดีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ ว่าน้ำตกเป็นยังไงบ้าง นี่เราได้เมนูอาหารเที่ยงของเรานะครับ เข้าไปกินด้านในนะครับ ส้มตำกับไก่ย่างเป็นตำข้าวโพดนะครับตำข้าวโพดไข่เค็มกับไก่ย่างเดี๋ยวเราเข้าไปกินด้านในกันนะครับ อาหารก็ซื้อจากตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย อาหารซื้อจากจุดนี้ได้เลย แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ เป็นจุดที่ชำระค่าผ่านทางแล้วก็ด่านตรวจนะครับ ตอนนี้คือร้อนมากเลยนะ มาถึงตอนเที่ยงตรงพอดีนะครับ นี่จุดชำระค่าเข้าก็ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประทับตาอุทยานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราประทับไปแล้วณเวลาเดียวกันเลยนะครับ แต่เราแค่จะประทับวันที่เข้านะครับอีกรอบนี้ นี่นะครับ ตาประทับของเราปีที่แล้ว เป็นวันเดียวกันเป๊ะกับวันที่เรามาวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปประทับตาอุทยานกัน นี่ครับเราไปชำระค่าเข้าแล้วนะครับ ส่วนตาประทับเดี๋ยวต้องไปประทับที่ด้านในที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ค่ารถมอเตอร์ไซค์เข้า 20 บาท แล้วก็ค่าเข้า 40 บาทนะครับรวมเป็น 60 บาท เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ สวัสดีครับไปต่อกันเลยไปที่ตัวน้ำตกกันนะครับโอ้ร้อนมากเลยนะครับ ปีนี้ร้อนกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ แล้วก็สภาพบรรยากาศนี่แย่กว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วยังไม่มีปัญหาไฟป่าขนาดนี้นะครับ ที่คลองลานตอนที่เรามา ปีนี้นี่หนักมากเลยนะ เป็นแต่แบบขาวโพลนหมดเลยนะ น้ำน้อยแล้วก็แทบจะไม่มีความเขียวเลยนะครับ ดูอย่างนี้เราน่าจะแบบ อยู่ไม่นานนะครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็น่าจะไปกันต่อนะครับ ได้กลิ่นหอมของดอกไม้นะครับ น่าจะเป็นดอกไม้ตระกูลช้างนะครับ แต่ว่าเรามาในช่วงที่คนน้อยนะครับ ปีที่แล้วมานี่คือที่จอดรถนี่เต็มมากนะครับ ตรงโน้นนะครับ เป็นตรง น้ำตกคลองลานนะครับ มันสามารถมองเห็นได้จากที่จอดรถเลยนะครับ แต่ว่า <laughs> เห็นสภาพแล้วปีนี้คือไม่มีน้ำเลยนะครับ ปีที่แล้ว เรามายังมีน้ำไหลด้านบนอยู่เลยนะครับ ปีนี้เป็นน้ำผาหินอย่างเดียวเลยนะครับแทบไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวจะไปดู พื้นที่นิดหน่อยแล้วก็จะกลับนะครับ ปีนี้สภาพน้ำแย่มากเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปประทับตาอุทยานกันก่อนนะครับ ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ก่อน ปีที่แล้วณเวลาเดียวกันก็คือวันที่1 พฤษภาคมคือตรงนี้ รถแทบไม่มีที่จอดเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่ว่างเลย ต้องขึ้นไปจอดด้านบนตรงนู้นนะครับ แต่ปีนี้คือโล่งมากเลยคนก็น้อยด้วย น้ำไม่มีเล่นอย่างนี้ก็ไม่รู้จะมาทำไมนะครับ ร้อนก็ร้อน ใครที่ จะมาก็ถ้ายังไม่ถึงหน้าฝนก็ไม่ควรที่จะมานะครับ จะเข้าไปประทับตากัน นะเดี๋ยวเราไปดูที่น้ำตกกันนะครับ นี่ ไอตอนแรกที่เราอยากไปนะครับ จุดชมวิวกิ่วงวงช้างนะครับ อยากไปดูป่าเปลี่ยนสีนะครับ แต่ว่าป่าเปลี่ยนสีจะมีอยู่ในช่วงเดือน กุมภานะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เลยมาแล้วครับนี่ ถ้ามองไปก็จะเห็นเป็น อันนั้นคือถ้าสมมติช่วงหน้าน้ำหรือว่าช่วงที่มีน้ำตกนะครับ ก็จะมองเห็นเป็นน้ำตกเลยนะครับ แต่ตอนนี้มองไปไกลๆนี่มีน้ำไหลแบบเหมือนอยู่ นิดหน่อยมากครับ เหมือนแค่เปิดท่อประปานะครับ มองไปมีแต่หน้าผาหินนะครับ ตรงนี้มันจะมีเป็นทางน้ำมันจะไหลลงมาน้ำแนวนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ดูไปแล้วไม่มีน้ำนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่ามีน้ำแค่บริเวณตรงน้ำตกนะครับ ให้เล่นตรงนั้นก็จะเย็นหน่อย แต่คิดว่าคนน่าจะรวมมาอยู่ตรงนั้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน แล้วก็ไอ้ตรงจุดชมวิวกิ่วงวงช้างนะครับ ก็คือ สามารถเดินขึ้นไปดูป่าช่วงป่าเปลี่ยนสีนะครับ สามารถเดินขึ้นไปดูได้ตั้งแต่7 โมงถึง10 โมงนะครับ ซึ่งเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ แสงสวยแล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยนะครับ แล้วก็สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องมาเดือนกุมภานะครับ
เอายาสระผมมาเปล่า
ปีนี้ดู ไม่มีความเย็นเลยนะครับ มีแต่ความร้อน ปกติจะได้ยินเสียงน้ำตกดังมากเลยนะครับ ปีที่แล้วเรามาช่วงเดียวกันก็ยังได้ยินเสียงน้ำตกดังมากนะครับ แต่ปีนี้นี่โห มีแต่ความร้อนนะครับ ไม่มีความเย็นเลย สภาพบรรยากาศแย่มาก ปีที่แล้วมามองน้ำตกได้จากตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับ ปีนี้ มองไปคือไม่เห็นน้ำตกเลยนะครับ <laughs> มีแค่แบบน้ำไหลนิดหน่อยที่หน้าผานะครับ อากาศแย่มากเลยปีนี้ เดี๋ยวเราพาเดินลงไปดูด้านในเลยแล้วกัน นะครับตรงตัวน้ำตกคือเขาไม่ให้นำอาหารเข้าไปรับประทานนะครับ นี่เป็นป้ายทางเข้าสู่น้ำตกคลองลานนะครับ เดินไปด้านล่าง
ร้อนสีแล้ว
ปีที่แล้วมาคือตรงนี้มันยังมีน้ำอยู่เลยนะครับ ยังเป็นแบบชื้นๆน้ำไหลเย็นเลยนะครับ ปีนี้ยังกับ <laughs> อะไรเนี่ย ไม่มีน้ำแม้สักนิดเดียวเลยนะครับ แต่ก่อนปีที่แล้วตรงนี้ยังมีน้ำไหลอยู่นะครับ คนก็ยังเล่นน้ำได้นะ อะไรปีนี้ ไอตอนนั้นมอสก็ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ สภาพดูไม่ได้เลยนะปีนี้ นี่นะครับ ทำไมปีนี้เป็นอย่างนี้ ร้อนก็ร้อน ปีที่แล้ว น้ำก็น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ น้ำตรงนี้ก็เป็นธารน้ำตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีเลย <laughs> แห้งจริงๆเลยนะครับดู ตอนนั้นก็ยังเล่นน้ำตกตรงนี้กันได้นะครับ ใครที่จะมานี่ <laughs> รอฝนตกก่อนนะครับ ดูสภาพดูมาถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ ว่า มีน้ำยังนะครับอย่าเพิ่งมา แต่เรารู้แหละ รู้อยู่แล้วว่ามา แล้วน้ำมันจะน้อยนะครับ ดู มองไปนี่ไม่มีน้ำเลยนะครับ มีแค่ไหลอยู่ร่องเดียวเลย ซึ่ง เราก็ทำใจแล้วนะครับว่ามันจะไม่มีน้ำเยอะ เพราะว่าดูจากคนที่คนอื่นเข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ใช่ เป้าหมายหลักหรือประเด็นหลักที่เรามานะครับ เราแค่อยากแวะมาดูเฉยๆ แต่ว่าก็ยังมีความเย็นมากกว่าที่เรา อยู่ห้องนะครับ ต้นไม้ยังเย็นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นศาล เจ้าพ่อกัลยา ศาลเจ้าพ่อกัลยามกานะครับ แล้วก็ศาลเจ้าแม่กัลยา เตสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเดื่อนะ โอ้ น้ำนี่แย่จริงๆนะครับ ปีนี้ ตอนนั้นตรงนี้ยังมีน้ำไหลให้เล่นเลยนะครับ ปีนี้นี่ไม่มีเลย นี่เป็นต้นมะเดื่อนะครับ ลูกมะเดื่อเต็มเลย ก็ ลูกมะเดื่อเต็มต้นเลยนะครับ เนี่ย อ๋อ นี่นะครับ ลูกมะเดื่อ เนี่ยเป็นลูกเล็กๆอยู่เลยนะครับ โอ้สภาพน้ำตกปีนี้คือ อย่างที่เห็นนะครับ แทบไม่มีน้ำเลยนะ โอ้น้ำก็ดำมากเลยนะ
นี่มันตกเนี่ย เป็นหน้าผาตก ตรงเนี้ย ไหลหมด ขึ้นไปดูข้างบนเลยกว้างเลยแถวนี้มันติดนิดเดียวมันเป็นราง
<laughs> ปีที่แล้วมานี่คือตอนที่เรามานะครับ คือตรงนี้นี่คนเต็มเลยนะครับ แล้วก็คนด้านหน้านี่แช่น้ำก็เล่นน้ำเต็มเลยนะ แล้วน้ำก็คือแบบสูงกว่านี้แล้วน้ำก็ใสด้วยนะครับ ตรงลานตรงนี้คือน้ำไหลผ่านเต็มเลยนะครับ น้ำตกก็จะเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ปีนี้สิ <laughs> เห็นแล้ว ยังไม่มีน้ำเลยนะครับ โอ้โห ของลานปีนี้ น้ำน้อยมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูด้านล่างกันนะครับ แทบจะไม่มีน้ำจริงๆเลยนะเนี่ย น้ำน้อยมากเลยนะครับ ปีที่แล้วตรงนี้เรายังได้แช่น้ำตกกันอยู่เลยนะ ปีนี้ไม่มีเลย ตรงนี้น้ำยังขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงหินตรงนี้น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วปีที่แล้ว <laughs> ปีนี้ดูสภาพนะครับ สีน้ำก็ขุ่นมากเลยนะ โอ้ นี่นะครับ น้ำตกไม่มีจริงๆนะครับ โอ้ในน้ำมีปลาด้วย ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ แต่มองไม่เห็นแน่น้ำขุ่นขนาดนี้ มีแต่เด็กน้อยเล่นกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ดินทรายนะครับ นี่มีดินทรายด้วย
ไปงู้นแหละไปงู้นแหละ
อ๋อ
เขาบอกให้ลงน้ำไปกันเนี่ย ไม่เหยียบลงไปเลย มันไม่โดน
ต้นไม้เนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ไม่รู้อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ว่ายน้ำโอเคว่ายน้ำดิว่ายน้ำดิ
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่น้ำตกเต่าดำนะครับ ร้อน ไม่เหมือนมาเล่นน้ำตกเลยนะครับ ไม่มีความเย็นเลย เพราะน้ำตกมันไม่มีน้ำนะครับ น้ำตกคลองลาน ใครจะมาช่วงนี้ก็อย่ามา ผมแนะนำอย่าเพิ่งมาเลยนะครับ ถ้ามาไกลๆแล้วตั้งใจจะมาเล่นน้ำนะครับ อย่ามาเลย ตอนนี้น้ำตกคลองลานไม่มีน้ำให้เล่นเลยนะครับ แค่อาศัยว่ามานอนในร่มนะครับ มี แค่น้ำนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะครับ นี่มันรูปอะไรเนี่ย ไม่รู้มันรูปอะไรนะครับ นี่ครับด้านหลังถ้าสมมติว่าช่วงมีน้ำตกก็จะมองเห็นน้ำตกนะครับ แต่ตอนนี้มีแต่หน้าผาหินนะ ก็ ยังมีคนเข้ามาเล่นน้ำตกอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกว่าน้ำแทบจะไม่มีให้เล่นเลยนะครับ มันก็คงได้แช่ พอคลายร้อนนิดหน่อยนะครับ
ถ่ายทำช่องใหม่ครับเดี๋ยวไปดู
<laughs> นี่นะครับเขาไม่ให้อาหารเข้าไปกินด้านในนะครับ อาหารเครื่องดื่มไม่เอาเข้าไปห้ามเอาเข้าไปนะครับ คือถ้าจะกินก็ด้านล่างตรงโซนบริเวณตรงนี้นะครับ มันก็จะมีทานน้ำตกเหมือนกัน ถ้าช่วงมีน้ำก็คือจะสามารถที่จะ เล่นได้นะครับ แช่น้ำตรงนี้ได้ครับ เอาอาหารกินตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้คือไม่มีอะไรเลยนะครับ แห้งหมดเลย นี่ ไปก่อนน้ำตกคลองลานไม่มีน้ำให้แช่แล้วนะครับ
แล้วก็แนะนำเส้นทางจากนี้ไปถ้าไปทางลัดอ่ะ วัวดาหวันอ่ะเส้นไปทางไหนน่ะเลาะแนวตะเข็บไปอ่ะประมาณ15 โล
ทางเข้าน้ำตกคลองลานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณป้ายของน้ำตกคลองลานนะครับ มันก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปได้อยู่ 2 จุดที่ห่างจากน้ำตกนะครับ ก็คือ บริเวณตรงนี้ กับบริเวณตรงนู้นนะครับ ที่จะเดินขึ้นไปถ่ายรูปได้ แต่ตอนนี้คือมันไม่มีวิวน้ำตกให้ถ่ายนะครับ นี่นะครับ ได้น้ำแข็งแก้วนึงแหละพร้อมเดินทางต่อครับ ไม่ไหวอากาศร้อนเหลือเกิน น้ำก็ไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้มันไม่มีอากาศแบบมันไม่ได้มีความแบบรู้สึกถึงความเย็นเลยนะครับ มีแต่ความรู้สึกไอแดดแล้วก็ความร้อนอย่างเดียวนะ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปที่ อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะครับ อีกที่หนึ่ง นี่พร้อมกับรถสายลุยของเรานะครับ ไปกันเลยไปที่น้ำตกเต่าดำครับ